หลังเกมลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจ๊าอาร์เซนอลสุดมัน สอง ประตูต่อ สอง จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะครับลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์เสมออาร์เซนอล สองสอง ด้วยรูปเกมที่ต้องบอกว่าสุดมันผลัดกันเปิดเกมรุกเข้าใส่โดยที่ไม่มีใครยอมใคร เอาเป็นว่าประเด็นหลังเกมมีอะไรน่าสนใจบ้างไปชมกันเลยครับ
ใหม่ข้าวเกรียบ PR BigBag รส sour cream และหัวหอม
ประเด็นข้อแรกหมด passion ไร้แรงจูงใจช่วง สิบ นาทีแรกเป็นทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลที่เริ่มต้นได้น้ำได้เนื้อมากกว่า มีโอกาสยิงประตูขึ้นนำอยู่หลายครั้ง แต่ด้วยความเฉียบขาดในแนวรุกทำให้ไม่สามารถชิงความได้เปรียบขึ้นนำเหนือเจ้าบ้านได้ บวกกับอาร์เซนอลครับเล่นมากจังหวะเกินไปหน่อย ผิดกับทางฝั่งลิเวอร์พูลที่เน้นจู่โจมด้วยความเร็วดุจสายฟ้า โต้กลับแต่ละดอกได้ลุ้นแทบทุกครั้ง แถมยังมีความเฉียบคมด้วยและเด็ดขาด สุดท้ายก็เป็นลิเวอร์พูลที่ขึ้นนำไปก่อนจากจังหวะทุ่มเร็ว ก่อนจะเป็นโรเบอร์สันครอสบอลให้โคดี้กักโปโขกเน้นๆเข้าไป จังหวะที่เสียประตูคนที่น่าตำหนิมากที่สุดก็คือวิลเลียมซาลิบาที่ดันไปเสียสมาธิปล่อยให้กักโปได้โขกโล่งๆเลยครับ หลังจากนั้นเพียงอึดใจเดียวอาร์เซนอลก่อความผิดพลาดอีกครั้ง จ่ายบอลเสียกันดื้อๆแล้วก็เป็นโมซาร่าจ่ายทะลุช่องให้โดมินิกโซโบสไลก่อนที่จะตบเข้ากลางให้หลุยส์ดิอาซ tap in จ่อๆลิเวอร์พูลหนีห่าง สองศูนย์ อย่างรวดเร็ว ต้องยอมรับว่าวินาทีนั้นอาร์เซนอลเล่นเหมือนหมดอาลัยตายอยาก สมาธิหลุดกันกระเจิงไม่มี passion ไร้ซึ่งแรงจูงใจ เกมรับพร้อมโดนเสมอ เกมรุกก็หวังพึ่งอะไรไม่ได้ ดูไร้ไอเดียไปหมดเลยครับ ประเด็นข้อต่อมาลิเวอร์พูลโคตรทรงประสิทธิภาพ ถึงกระนั้นก็ต้องชื่นชมผู้เล่นของลิเวอร์พูลด้วยเหมือนกัน แม้จะไม่ได้ดราหน้าเปิดเกมรุกเข้าใส่จนทีมเยือนโงหัวไม่ขึ้น แต่ทุกครั้งที่ได้เล่นเกมรุก พวกเขามีโอกาสจบสกอร์ตลอด จังหวะวิ่งสอดประสานระหว่างปีกและแบ็คของทัพหงแดง สร้างความปั่นป่วนได้ทุกครั้งนะครับ สังเกตได้เลยว่าเมื่อซาร่าหรือกักโปได้บอลแบ็คทั้งสองข้างก็พร้อมที่จะ overlap ขึ้นมาช่วย support ทันที อีกอย่างที่ต้องชมก็คือลิเวอร์พูลไม่ต้องใช้จังหวะการเล่นเยอะ ขอเพียงแค่ไม่กี่จังหวะก็พร้อมจะใส่สกอร์ทันที และเป็นที่มาของสองประตูในครึ่งแรก ประเด็นข้อต่อมาครับ ครึ่งหลังหนังคนละม้วนเลยทีเดียว จบครึ่งแรกสกอร์ สองศูนย์ และดูเหมือนว่าเกมจะจบลงด้วยชัยชนะของทัพหงแดงแบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่ แต่กลายเป็นว่าพอเริ่มครึ่งหลังอาร์เซนอลมาด้วยความมุ่งมั่นกว่าเดิม แล้วก็ครองเกมเข้าใส่ทันที การสลับเอากาเบรียลมาร์ติเนลลี่เข้ามาเล่นเป็นศูนย์หน้าคือการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมของอาร์เตต้า เพราะจุดเด่นของมาร์ติเนลลี่คือการหาพื้นที่ใช้ความเร็ววิ่งหาช่องเพื่อเข้าทำประตู และการมาเล่นตรงกลางเห็นได้ชัดเลยว่าเขาสามารถคุกคามแนวรับลิเวอร์พูลได้ตลอด จนสามารถโขกประตูตีไข่แตกได้สำเร็จ และสิ่งที่น่าดีใจมากที่สุดของแฟนบอลอาร์เซนอลคือการคืนฟอร์มของมาร์ตินโอเดการ์ดที่ยกระดับตัวเองกลับมาอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการแทงบอลทะลุช่อง หรือการยิงไกล ซึ่งเป็นที่มาของประตูตีเสมอให้กับทีม ถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจอีกครั้งเพราะช่วงหลังโอเดการ์ดโดนวิจารณ์อย่างหนักถึงฟอร์มการเล่นที่ drop ลงไป ถึงขั้นที่โดนแฟนบอลโหวตให้ถอดปลอกแขนกัปตันทีมเลยทีเดียว และจุดเปลี่ยนของเกมก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง นาที แปดสิบ อาร์เซนอลมาเหลือผู้เล่น สิบ คนครับ จากใบเหลืองที่ สอง ของมิเกลเมริโนกลายเป็นใบแดงที่ หก ของอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ หลังจากนั้นครับโมเมนตัมเหวี่ยงมาเข้าทางเจ้าบ้านทันทีแล้วก็เกือบได้ประตูจากโรเบอร์สันด้วยนะครับแต่ว่าโชคร้ายได้มาถูก วี อาร์ จับฟาวล์ซะก่อน สรุปสุดท้ายทำอะไรกันไม่ได้ จบเกมแบ่งแต้มกันไป สองสอง และประเด็นข้อสุดท้ายเทรนต์โดนโห่ประเด็นสุดท้ายที่ถูกพูดถึงกันมากที่สุดไม่ใช่ผลสกอร์ในเกมนี้นะครับ แต่มันคือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ถูกแฟนบอลเจ้าบ้านโห่อย่างหนักเมื่อถูกเปลี่ยนตัวลงสนาม จากสาเหตุที่เราก็ทราบกันดี เขาจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดหลังจบซีซั่นนี้ จากคนที่แฟนบอลรักมากที่สุดคนหนึ่งถูกวางให้เป็นกัปตันทีมคนต่อไป แต่วันนี้เขากลายเป็นคนที่โดนโห่ไปซะเอง แน่นอนครับว่ามันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดและเต็มไปด้วยความผิดหวัง ประกาศบอกรักสโมสรสุดหัวใจ แต่สุดท้ายก็เลือกจากไปอยู่ดีซึ่งคำพูดเหล่านั้นเทรนต์อาจจะไม่รู้เลยว่ามันเปรียบเสมือนมีดกรีดเข้ามาที่กลางใจแฟนบอล เรียกได้ว่ายิ่งรักมากก็ยิ่งเจ็บมาก แต่เมื่อเทรนต์เลือกแล้วเลือกเส้นทางแบบนี้ก็ทำได้แต่ต้องเผชิญหน้ารับความจริงและก้าวต่อไปตามวิถีของนักฟุตบอลครับ
ใหม่ข้าวเกรียบ PR BigBag รส sour cream และหัวหอม